เดี๋ยวนี้นาคนดังอ่ะ
นี่ละบ่เห็นบ่แม่นั่นยังถามหาเจเพชรอยู่นั่นดิ
นี่บ่ 25 ล้านวะติ
เออ
เดี๋ยว
25 ล้านได้นี่
โลโลสิละ เนี่ยแกทายอยู่
จำเลขบ่ได้เด้อนี่พี่
อันเป็นเจ้เพชรเจ้เพชรสวัสดีค่ะ สวัสด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สีวัสดีค่ะ
อันเป็นจังใดมาจังใดมาแต่ตั้งผลก็คือได้ยินข่าวว่ายอดวิวกระดอกกระเดียแต่ปู่สวงหั่นน่ะ
สวัสดี อืม
ที่ว่าเพิ่นเขียนให้ใส่ว่าวใส่หยังนั่นน่ะคือว่าแตกคักแตกแน่แท้
โอ้งวดที่แล้วไปหาเพิ่นเพิ่นเลยเขียนใส่หมวกให้
ใช้หมวกนี่บ่น้ำเจ้านี่บ่
จ้าเขียนใส่หมวกตัวนี้เพิ่นเขียนให้795
ใส่เบิ่งหลักฐานกันน่ะเดี๋ยวนี้
เพิ่นเขียนใส่หมวกให้มัน ตัวเลขสิบ่เห็นเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็เขียนใส่มือ
โอ้ 795
เขียนใส่หมวกก็795 เขียนใส่มือก็915
เออ อืม
เขียนใส่ใบโพธิ์เอ้ยใบโพธิ์เนาะพี่เนาะใบโพธิ์ก็295เพิ่นเขียนให้ตัวเดียวกันหมดเขียนให้สามอย่างของงวดที่แล้ว
อืม อืม
เพิ่นเขียนให้ก็มี95เนาะค่ะมี95
ค่ะ
แต่งวดนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะ
เพิ่นไปไส
เพิ่นไป ไปชลบุรี
อืม
เขาเรียกมาอพยพ
ค่ะอพยพไปชลบุรีค่ะค่ะ
อพยพแล้วบ่ อืม
อพยพหนีลูกปืน
แม่ร่างหัดเนาะเพิ่นเป็นแม่ร่างชื่อหลวงปู่สวง
โอ้
ชื่อหลวงปู่สวงใดเนาะค่ะเพิ่นเฝ้าอยู่กระท่อมปลายทาง
เพิ่นอยู่อำเภอใดเกาะ
ปลายนากระท่อมปลายนา
อำเภอใดอำเภอใด
บัวเชษ
เอ๊ะอยู่บัวเชษ
ชายแดนเลยเนาะ
เพิ่นอยู่บัวเชษกระท่อมปลายนาอยู่ศรีสะเกษเนาะค่ะศรีสะเกษ
ติดชายแดน ค่ะ
แล้วกระท่อมตัวนั้นเป็นกระท่อมอะไรนะกระท่อม
กระท่อมปลายนา
ที่หลวงปู่สวงเคยไปดำนาอยู่ใช่ไหม
ใช่หลวงปู่สวงเพิ่นไปดำนาไปอยู่หันไปนอนหันกินหันเนาะค่ะแม่ร่างหัดเนี่ยเป็นผู้ติดตามแต่ว่าเพิ่นซื้อหลวงปู่สวงได้เนาะค่ะ
อืม
มื้อนั้นไปขอตัวเลขเพิ่นเพิ่นก็ให้95เต็มๆเนาะค่ะเนาะเลข95แต่ว่าบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ
บ่
บ่ได้ซื้อเพิ่นให้มาก็บ่ได้ซื้อเพราะว่า บ่มีเงินเนาะค่ะบ่มีเงินซื้อบ่มีทุน
ให้95ตัวเดียว
ค่ะให้ 95งวด นี้เนาะค่ะงวดนี้ไปเพิ่นบ่อยู่แต่ว่าเพิ่นเขียนตัวเลขใส่เว้าเนาะพี่เขียนตัวเลขใส่เว้าเพิ่นเขียนใส่ไว้ให้ ตัวเลขของเพิ่นน่ะ มีสามหางตัว คู่หนึ่งแล้วก็มีสองตัวคู่หนึ่งเนาะค่ะ
อืม
สามตัวของเพิ่น886
886
ค่ะ
อืม
886แล้วก็เลขสองตัวของเพิ่น90เพิ่นเขียนให้90กับ886เพิ่นเขียนให้แค่นี้ค่ะก่อนเพิ่นเสียไปชลบุรี
อืม ก่อนเพิ่นสิอพยพ
ค่ะก่อนเพิ่นจะอพยพแต่ว่าเพิ่นสิกลับมาอยู่ค่ะกลับมาช่วงปีใหม่
อ๋อ
ค่ะเพิ่นสิกลับมาช่วงปีใหม่ ตัวนี้เป็นเลข หลวงปู่สวงซื้อล่างแม่ฮัดเนาะค่ะเนาะแม่
ซื้อล่าง
ค่ะ
จ้ะ
ซื้อล่างแม่ฮัด
ตัวใดคะตัวใดตัวใดเน้นนะ
หลวงปู่สวง สื่อร่างแม่หัด
886
886
886กับ
กับ
90ค่ะ90เลขสองหางค่ะ
งวดวันที่ 2แม่นบ่จ้ะ
8 6
ค่ะงวดวันที่ 2 มกราคม
90
69ด้วยค่ะ
จะเขียนในว่าวจุฬาบอก
เขียนในเว้า เพิ่นเขียนไว้ให้เนาะค่ะเพิ่นเขียนไว้ให้ไปหาเพิ่นบ่ทัน ก็พอดีไปเห็นเนาะค่ะ
เพิ่นอพยพก่อน
ค่ะเพิ่นอพยพก่อนค่ะเพิ่นเป็นร่างทรงค่ะ เป็นร่างทรง
เราตลอดเลยว่ะจ้า
เขียนไว้ให้
ยกขันหาให้
แม่นค่ะคันยกขันหาให้แล้วก็คันมีขันหาคันเฮ็ดถูกนะคะเฮ็ด เขาเรียกอะไรนะทำ
ทำพิธีถือ
ทำพิธีถูกเนาะค่ะ
แต่งเข้าไปให้กึบแกก็จะรับ
แต่งถูกเพิ่นสิให้ถูกตลอดเนาะค่ะเนาะ ส่วนหลายเพิ่นจะให้ถูกเนาะ
จ้ะ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้886กับ90ค่ะ886 90
886กับ90
ค่ะ
ห่วย มันก็เป็นตามาอยู่ดิเหรอเนาะ886กับ90
90เพิ่นให้แค่นี้เนาะค่ะเพิ่นให้แค่นี้
เพิ่นไข่เขามาจากงวดแล้วจ้ะ
คือว่า บ่ค่อยมีเวลาไปเนาะค่ะเนาะคันไปย่ำใดก็สิถูกตลอด
บ่ อืม
ส่วนมากจะอยู่ติดชายแดนเนาะบ่กล้าไป แล้วก็เพิ่นมีอันเหตุการณ์บ้านเมืองแบบนี้เฮาก็บ่กล้าไป
เฮาก็ย้านเนาะ
ค่ะโดนๆเฮาก็สิค่อยสิไปเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตัวเลขเพิ่นน่ะให้ยามใดถูกยามนั้นเนาะค่ะ
อืม
ใดถูกยามนั้นบ่
ค่ะ
จักงวดแล้วค่ะ
ทักก็ถือ
ตั้งแต่เฮาไปตามนี่จักงวดแล้ว
ที่สอง
งวดที่สอง
โอ้แต่เฮาไปตามนี่คืองวดที่สอง
แต่ว่าส่วนหลายนี่ เป็นเหตุการณ์บ้านเมืองเฮาโดนๆสิไปเทื่อแต่ว่าไปยามใดถูกยามนั้น
อืม
ค่ะ ไปยามใดสิถูกยามนั้น
อันนี้เขาต่องวดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วเขาเนาะค่ะ
งวดที่แล้วเขาเก่าหาก็งวดนี้เฮาก็เลยไปต่องวดเนาะค่ะ ไปต่องวด เพิ่นเขียนใส่เว้าให้ตัวนี้ค่ะ886กับ90
886กับ90
ค่ะ886
เพิ่นให้คั่วบ่คือเพิ่นมั่นใจเต็มที่เลย88กับ86นี่เพิ่นให้เฮาคั่วออกบ่
เฮาก็ต้องตัดเอาเองค่ะ
เพิ่น
สลับตัด
ของเพิ่นนี่เคยปิ้นหัวบ่ เคยอยู่แม่นบ่ค่ะ
เคย
เฮาบ่ปิ้นหัวให้เพิ่นบ่ หาเทียเพิ่นปิ้น
เป็น89
แม่นค่ะ889
กันไว้สิบ่
ค่ะ
กั้นบ่ฮะ
กันไว้ไหม
9กับ
ส่วนหลายเพิ่นก็สิเป๊ะๆเลยแหละเนาะ
แม่นอยู่
แต่ว่าอันนี้เฮากันเองดอก
เฮากันไว้
เพิ่นให้มา886
เฮาก็กัน
90เท่านั้น
กันไว้ห้ามันกลับหัวกลับหางเนาะค่ะเนาะกันไว้
เฮากันไว้ซื่อ
อันนี้
60
ค่ะ90กับ60เนาะ
ๆมันมีตัวกันพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ
เส้นใต้เอาไว้บอกว่ารัก
นั่นคันบอกว่ารักแล้วสิออกหลายตูแต่เนาะบอกแต่รักนี่เนาะ โอ้ย88ก็แฮงดังมาแต่โดนแล้วสิมางวดนี้
โตนี่บ่ครับ
ค่ะ
โตนี่นะ
โอ้ยเอายกยกยก
ของปู่สวงนะครับ
เอามาทางทิศตะวันออกกันเด้อ
เสือไม่ค่ะ
ยายหัดนะครับ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ หลวงปู่สวง โอ้แต่กี้ก็ว่าแม่นเล่าละเนาะหยิบลอตเตอรี่ให้คนถือคักถือแน่
งวดที่ดังที่สุดเพิ่นเขียนใส่หน้าผากนี่
บ่
เพิ่นเขียนใส่หน้าผากเก้เพชรเลย
ติ
เขียนเลขใส่หน้าผากเก้เพชรให้นี่เนาะ
มื้อนั้นเพิ่นก็เขียนใส่หักมึกแดงบ่ติด
เออ
ที่เพิ่นเขียนเก้า
เขียนใส่หน้าผากเลย
เป็นยายคนแก่ครับผม
แม่น เขียนใส่หน้าผาก
เพิ่นเป็นร่างทรงของปู่เหรอครับ
ใช่เป็นร่างทรงปู่ หลวงปู่เพิ่นซื้อหลวงปู่ได้ซื้อหลวงปู่สวงได้
ครับ
ปู่สวง แต่ว่ายายหัดเป็นคนซื้อ
ค่ะ
ยายหัดเป็นเจ้าของที่ดินและกระท่อมตรงนั้น
อ๋อ
เนาะ
มองที่เพิ่นไปนั่งเอาเลขยุ่ง
ทำนาทำอะไรน่ะ
ยุ่งเต็มโตเพิ่นนั่นบ่
ได้ครับนี่คือเจ้าของหน้าบ่
ค่ะเป็นเจ้าของนาเพิ่นเป็นผู้ติดตาม
ปู่สวงก็สิไปดำหน้าอยู่หั่น
เป็น
สมัยยังปู่สวงยังบ่ทัน
เพิ่นเป็นผู้ติดตามค่ะ
ใช่
เคยติดตามปู่สวง
อันนี้
บอกง่ายๆคือแม่ออกค่
ยายหัดเขียนไว้
แม่ออกคำ
ำแม่ออกค่
เขียนไว้บ่ครับ
แต่จริง ๆ แล้วไปเห็นในว่าวเนาะ
ค่ะ
เออแต่ถ้าแกจะลงเอาจริงๆแกต้องเราก็ลงเอาแบบนั้นเนี่ยแกจะลงให้ แต่งวดนี้ แกอพยพลูกหลานมารับไปก่อนไปที่ชลบุรี
ครับ
แกพอพวกผมไปเจอแต่ตัวเลขนี้ก็เลยเอาตัวเลขนี้มาฝาก
ยาย
คนที่ว่าเขียนใส่เว้าให้นั่นคือผัวเพิ่น ว่ายายหัดเขียนไว้ เขียนใส่เว้าไว้แล้วก็ไปชลบุรี
ค่ะเพิ่นเป็นคนบอก
เพิ่นเป็นคนบอก
นี่กระท่อมแกนี่เป็นอย่างนี้นี่
ำ
ผมก็ไปมาเนี่ยไปสำรวจ
ไปบ่อยไหมครับผม
ใช่อันนี้เหมือนไหม
ไปบ่อยค่ะ
อันนี้จริง
ได้โชคได้ลาภบ่อยไหมครับ
โอ้
ก็ได้
นาเพิ่นเป็น
ถ้าไปนี่คือได้เลย
ค่ะถ้าไปคือได้ค่ะ
นี่คือ
ส่วนมากจะ
แล้วคือ
คนทางไกลก็ไปคือกัน
ลูก
ครับ
คนทางไกล
ลูกหลานแกเนี่ย
แต่ก่อนเนาะค่ะ
เป็นคนปั้นด้วย
ฝั่งเขมรที่เพิ่นว่าท่านใดทะเลาะกัน ฝั่งเขมรก็ข้ามมาก็ไปหาแม่หัด
เหมือนมากแล้ว
อืม
เหมือน
แสดงว่าติดชายแดนเลยครับ
ติดชายแดน
เป็นคนปั้นหลวงปู่สวง
ค่ะแล้วดังที่ตรง
นี่เลยนี่ถ้าก็ไปใครไป
ค่ะ เขตติด
บอกเลย
ชายแดนเนาะ
นี่ครับ
ตอนนี้คือเพิ่นอพยพเนาะตรงนั้นเพิ่นอพยพ
แต่สายโชคลาภเนี่ยจะให้เห็น
ติดชายแดนเขมร
นอกจากโชคลาภก็
95เลย
ดูดวงอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
แม่นค่ะ เพิ่นเบิ่งได้
ครับ
นี่เด้อค่ะแม่ล่าค่ะ
แกยังไม่ได้บอกแต่แฟนแกบอกว่า
ยายหัด
แกเขียนไว้ให้ตรง
สามารถ
สวงสื่อยายหัด
แกเขียนไว้ในว่าวจุฬาใช่นี่รูปว่าวผมมีอยู่
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
ใครห็นไหมเนี่ยของแท้เนี่ย
แคปหน้าจอค่ะ เตรียมตัว
นี่แต่ว่ามันจะไม่ค่อยชัดเนี่ยแกเขียนไว้มันไม่ค่อยชัด
ขี้ผึ้งปู่สวงไป
นี่แกเขียนไว้ในว่าวตัวนี้ ใช่แกเขียนในว่าวแบบนี้
โอ้ว่าวอินทรีเลย
ใช่ คือเขามีโชคมีลาภเขาก็มาถวายกับว่าวนะ
เพิ่นได้คักหลายจนว่าเนาะพี่น้อง
ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
คือ
เป็นตัวเลข
ว่าวกับไก่
ยายหัดนะคะ
อันนี้ว่าวอย่างนี้แต่ไปใครแก้บนก็แก้ด้วยว่าวจุฬา
เขาเรียกว่า
ไปขออะไรก็ได้นะ
คือปูสวง
เป็นมรรคทายก
ผู้หญิงเขาเป็น
แม่ออกค่ำแม่ออกค่
แม่ออกค้ำนะคะ หลวงปู่นะ
ไม่หัดไม่หัดนะ
เพิ่นติดที่ว่า
นี่นะ
ข้ามสิเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ปู่สวงเนาะนี่ แต่จริง ๆ แล้วก็อยากให้ทีมงานไปนะ เป็นกระท่อมถ้าสายโชคลาภนะ จะมีรูปเดียวที่เหมือนนี่กระท่อมแกอยู่นี้ นี่กระท่อมของปู่นะเขายังเก็บไว้อยู่นะ
กระท่อมปู่สวง
ไม่ได้บูรณะนะ อันนี้ตั้งแต่แกอยู่เลยนะ
ก็ดีเด้อเดี๋ยวหยิบหมวกตัวนี้มาใส่มาพอ